เสียขวัญตั้งแต่เห็นยอดธงชัยของข้าศึก ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภททนต่อผงคลีได้ แต่พอสักว่าเห็นยอดธงชัยของข้าศึกเข้าแล้วก็ขวัญหนีครั่นคร้ามหวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงคราม นักรบอาชีพบางประเภทในกรณีนี้เป็นเช่นนั้น เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สองมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุทนต่อผงคลีได้ แต่พอสักว่าเห็นยอดธงชัยของข้าศึกเข้าแล้ว ก็ระย่อท้อถอย ระทมระทด หวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขาหมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์ ข้อว่ายอดธงชัยของข้าศึกสำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุไม่เพียงแต่ได้ยินข่าวดังกล่าวแล้ว แต่ว่าเธอได้เห็นเองซึ่งสตรีหรือกุมารีรูปสวย เป็นขวัญตาเป็นขวัญใจ มีผิวพรรณและสวดทรงงามยิ่งนัก ภิกษุนั้นครั้นได้เห็นหญิงงามนั้นแล้ว ก็ระย่อท้อถอย ระทมระทดหวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ความที่ได้เห็นหญิงงามนี้ได้ในข้อว่าเห็นยอดธงชัยของข้าศึกสำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพประเภทที่ทนต่อผงคลีได้ แต่พอสักว่าเห็นยอดธงชัยของข้าศึกเข้าแล้ว ก็ขวัญหนี ครั่นคร้าม หวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงครามฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบอาชีพชนิดนั้นเป็นคู่เปรียบ ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สอง มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเสียขวัญตั้งแต่ได้ยินเสียงโห่ร้อง ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภททนต่อผงคลีได้ ทนต่อยอดธงชัยได้ แต่พอสักว่าได้ยินเสียงโห่ร้องของข้าศึกแล้วก็ขวัญหนี ครั่นคร้าม หวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงคราม นักรบอาชีพบางประเภทในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สาม มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุทนต่อผงคลี ทนต่อยอดธงชัยของข้าศึกได้ แต่พอสักว่าได้ยินเสียงโห่ร้องของข้าศึกเข้าแล้ว ก็ระย่อท้อถอย ระทมระทด หวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ข้อว่าเสียงโห่ร้องของข้าศึกสำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุอยู่ป่าหรืออยู่โคนไม้ หรืออยู่เรือนว่าง มีมาตุคามเข้าไปชวนระริกซิกซี สวนเสหัวเราะเสียงดังยั่วเย้า ภิกษุนั้นถูกมาตุคามชวนระริกซิกซี สวนเสหัวเราะเสียงดัง ยั่วเย้าเข้าแล้ว ก็ระย่อท้อถอย ระทมระทด หวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ความที่ถูกมาตุคามยั่วยวนกวนใจนี้ ได้ในข้อว่า ได้ยินเสียงโห่ร้องของข้าศึกสำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพประเภทที่ทนต่อผงคลี ทนต่อยอดธงชัยได้ แต่พอสักว่าได้ยินเสียงโห่ร้องของข้าศึกเข้าแล้ว ก็ขวัญหนี ครั่นคร้าม หวั่นหวาดจนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงครามฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบอาชีพชนิดนั้นเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพในประเภทที่สาม มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเสียขวัญตั้งแต่พอเริ่มการสัมประหารกัน ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภท ทนต่อผงคลีได้ ทนต่อยอดธงชัยได้ ทนต่อเสียงโห่ร้องได้ แต่ว่าพอเริ่มการสัมประหารกันเท่านั้น ก็ยอมแพ้ นักรบอาชีพบางประเภทในกรณีนี้เป็นเช่นนี้เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สี่มีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลายนักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุหาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุทนต่อผงคลีได้ทนต่อยอดธงชัยของข้าศึกได้และทนต่อเสียงโห่ร้องได้ แต่ว่าพอเริ่มการสัมประหารก็ยอมแพ้ ข้อว่าการสัมประหารกันสำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือภิกษุอยู่ป่าหรืออยู่โคนไม้หรืออยู่เรือนว่างมีมาตุคามเข้าไปนั่งเบียดนอนเบียดนั่งทับนอนทับ เมื่อเธอถูกกระทำเช่นนั้นไม่ทันจะได้บอกคืนสิกขาไม่ทันจะเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขาได้เสพเมถุนแล้ว ความที่ถูกกระทำเช่นนี้ได้ในข้อว่าเริ่มการสัมประหารกันสำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนนักรบอาชีพประเภทที่อดทนต่อผงคลีได้ทนต่อยอดธงชัยได้และทนต่อเสียงโห่ร้องได้ แต่ว่าได้ยอมแพ้ในขณะสักว่าพอเริ่มการสัมประหารกันฉันใด ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีนักรบอาชีพชนิดนั้นเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สี่มีอยู่ในหมู่ภิกษุหาได้ในหมู่ภิกษุแล ผู้ตายคาที่ ภิกษุทั้งหลายนักรบอาชีพบางคนถือดาบและโล่สอดใส่ธนูและแล่งเข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น ผู้ฆ่าศึกฆ่าเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้นตายไป ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้เป็นนักรบอาชีพประเภทแรกมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลายนักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพชนิดนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุหาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุเข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เวลาเช้าถือครองจีวรถือบาตรเข้าไปสู่หมู่บ้านหรือนิคมนั้นเพื่อบิณฑบาต ไม่รักษากายไม่รักษาวาจาไม่รักษาจิต ไม่ตั้งสติไว้ไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย เธอเห็นมาตุคามในหมู่บ้านหรือนิคมนั้นนุ่งชั่วห่มชั่ว เพราะได้เห็นมาตุคามนุ่งชั่วห่มชั่วแล้วราคะก็เสียบแทงจิตของเธอ ภิกษุนั้นมีจิตถูกราคะเสียบแทงแล้วไม่ทันบอกเลิกสิกขาไม่ทันทำให้แจ้งซึ่งความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขาได้เสพเมถุนแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพผู้นั้น ถือดาบและโล่ สอดใส่ธนูและแล่งเข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น พวกข้าศึกฆ่าเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้นตายไปฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบที่ตายในสนามรบเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทแรก มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุ ผู้ตายกลางทาง ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางคนถือดาบและโล่ สอดใส่ธนูและแล่งเข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น พวกข้าศึกได้ฟันแทงเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้น จนมีแผลเต็มตัว พวกเดียวกันนำเอาตัวเขาออกไปจากที่รบ เพื่อนำไปส่งหมู่ญาติ เขาถูกพวกญาตินำกลับไปยังไม่ทันถึงสำนักญาติก็ตายเสียกลางทาง ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สองมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพชนิดนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุเข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เวลาเช้าถือครองจีวร ถือบาตร เข้าไปสู่หมู่บ้านหรือนิคมนั้นเพื่อบิณฑบาต ไม่รักษากาย ไม่รักษาวาจา ไม่รักษาจิต ไม่ตั้งสติไว้ ไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย เธอเห็นมาตุคามในหมู่บ้านหรือนิคมนั้นนุ่งชั่วห่มชั่ว เพราะได้เห็นมาตุคามนุ่งชั่วห่มชั่วแล้ว ราคะก็เสียบแทงจิตของเธอ ภิกษุนั้นมีจิตถูกราคะเสียบแทงแล้ว เร่าร้อนกาย รุ่มร้อนใจ ได้ความคิดว่า อย่าเลยเราจะกลับไปสู่อาราม จักบอกความข้อนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ตามความในใจของเราว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ข้าพเจ้าถูกราคะแผดเผาแล้ว ถูกราคะครอบงำแล้ว ข้าพเจ้าไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ ข้าพเจ้าต้องเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา จากบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ดังนี้ ภิกษุนั้นครั้นกลับไปยังไม่ทันถึงอาราม ก็เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ณ กลางทางนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพผู้นั้น ถือดาบและโล่ สอดใส่ธนูและแล่งเข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น พวกข้าศึกฟันแทงเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้น จนมีแผลเต็มตัว พวกเดียวกันนำเอาตัวเขาออกไปจากที่รบ เพื่อนำไปส่งหมู่ญาติ เขาถูกพวกญาตินำกลับไปยังไม่ทันถึงสำนักญาติก็ตายเสียณกลางทางนั่นเอง ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบสิ้นชีพกลางทางเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สอง มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุ ผู้ตายที่บ้าน ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางคน ถือดาบและโล่ สอดใส่ธนูและแล่งเข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น พวกข้าศึกฟันแทงเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้น จนมีแผลเต็มตัว พวกเดียวกันนำเอาตัวเขาออกไปจากที่รบ เพื่อนำไปส่งหมู่ญาติ พวกญาติช่วยกันพยาบาลแก้ไขเขา เมื่อพวกญาติพยาบาลแก้ไขอยู่ ก็ยังตายเพราะความเจ็บนั้นจนได้ ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สาม มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพชนิดนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุเข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เวลาเช้าเธอครองจีวร ถือบาตร เข้าไปสู่หมู่บ้านหรือนิคมนั้นเพื่อบิณฑบาต ไม่รักษากาย ไม่รักษาวาจา ไม่รักษาจิต ไม่ตั้งสติไว้ ไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย เธอเห็นมาตุคามในหมู่บ้านหรือนิคมนั้น นุ่งชั่วห่มชั่ว เพราะได้เห็นมาตุคามนุ่งชั่วห่มชั่วแล้ว ราคะก็เสียบแทงจิตของเธอ ภิกษุนั้นมีจิตถูกราคะเสียบแทงแล้วก็เร่าร้อนกาย รุ่มร้อนใจ ได้ความคิดว่า อย่าเลยเราจะกลับไปสู่อาราม จะบอกความนี้แก่ภิกษุทั้งหลายตามความในใจของเราว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ข้าพเจ้าถูกราคะแผดเผาแล้ว ถูกราคะครอบงำแล้ว ข้าพเจ้าไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ ข้าพเจ้าต้องเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา จากบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ดังนี้ ภิกษุนั้นไปถึงอารามแล้ว บอกความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ข้าพเจ้าถูกราคะแผดเผาแล้ว ถูกราคะครอบงำแล้ว ข้าพเจ้าไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ ข้าพเจ้าต้องเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา จากบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์ ดังนี้ เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันตักเตือนให้สติเธอ พร่ำชี้ช่องให้เธอกลับใจว่า นี่แน่ท่านผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นใจมาก โทษเพราะกามนี้มีมากเกินประมาณ กามทั้งหลายเปรียบด้วยท่อนกระดูก เปรียบด้วยชิ้นเนื้อ เปรียบด้วยคบเพลิงหญ้า เปรียบด้วยหลุมฐานเพลิง เปรียบด้วยความฝัน เปรียบด้วยของที่ยืมเขามา เปรียบด้วยผลไม้ เปรียบด้วยเขียงสับเนื้อ เปรียบด้วยหอกและเหลา เปรียบด้วยหัวงูพิษ เพราะกามทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นใจมาก โทษเพราะกามนี้มีมากเกินประมาณ ดังนี้ ขอท่านผู้มีอายุจงยินดีในพรหมจรรย์ ผู้มีอายุอย่าแสดงความท้อแท้ต่อสิกขา แล้วบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์เสียเลย ภิกษุนั้น ทั้งทั้งที่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ตักเตือนให้สติอย่างนี้ ชี้ช่องให้มองเห็น แล้วกลับใจเสียอย่างนี้ ก็ยังยืนกรานอยู่ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ถึงแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นใจมาก โทษเพราะกามนี้มีมากเกินประมาณก็จริงอยู่แล แต่ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ ข้าพเจ้าต้องเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา จากบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์ละ ดังนี้ ภิกษุนั้นได้เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์เสียจนได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพผู้นั้น ถือดาบและโล่ สอดใส่ธนูและแล่ง เข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น พวกข้าศึกฟันแทงเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้น จนมีแผลเต็มตัว พวกเดียวกันนำเอาตัวเขาออกไปจากที่รบ เพื่อนำไปส่งหมู่ญาติ พวกญาติช่วยกันพยาบาลแก้ไขเขา เขาถูกพวกญาติพยาบาลแก้ไขอยู่ ก็ยังตายเพราะความเจ็บนั้นจนได้ ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบอาชีพชนิดที่สิ้นอาชีพที่บ้านญาติเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สาม มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุ ผู้รอดตาย ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางคนถือดาบและโล่สอดใส่ธนูและแล่งเข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น พวกข้าศึกฟันแทงเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้น จนมีบาดแผลเต็มตัว พวกเดียวกันนำเอาตัวเขาออกไปจากที่รบเพื่อนำไปส่งหมู่ญาติ พวกญาติช่วยกันพยาบาลแก้ไขเขา เขาถูกพวกญาติพยาบาลแก้ไขแล้วก็หายจากความเจ็บนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทที่สี่ มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพชนิดนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้ คือภิกษุเข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เวลาเช้าเธอครองจีวร ถือบาตร เข้าไปสู่หมู่บ้านหรือนิคมนั้นเพื่อบิณฑบาต ไม่รักษากาย ไม่รักษาวาจา ไม่รักษาจิต ไม่ตั้งสติไว้ ไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย เธอเห็นมาตุคามในหมู่บ้านหรือนิคมนั้น นุ่งชั่วห่มชั่ว เพราะได้เห็นมาตุคามนุ่งชั่วห่มชั่วแล้ว ราคะก็เสียบแทงจิตของเธอ ภิกษุนั้นมีจิตถูกราคะเสียบแทงแล้วก็เร่าร้อนกายรุ่มร้อนใจ ได้ความคิดว่า อย่าเลยเราจะกลับไปสู่อาราม จะบอกความนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ตามความในใจของเราว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ข้าพเจ้าถูกราคะแผดเผาแล้ว ถูกราคะครอบงำแล้ว ข้าพเจ้าไม่อาจสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ ข้าพเจ้าต้องเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา จากบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์ ดังนี้ ภิกษุนั้นไปถึงอารามแล้ว บอกความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ข้าพเจ้าถูกราคะแผดเผาแล้ว ถูกราคะครอบงำแล้ว ข้าพเจ้าไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ ข้าพเจ้าต้องเปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา จากบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์ ดังนี้ เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ตักเตือนให้สติเธอ พร่ำชี้ช่องให้เธอกลับใจว่า นี่แน่ท่านผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นใจมาก โทษเพราะกามนี้มีมากเกินประมาณ กามทั้งหลายเปรียบด้วยท่อนกระดูกเปรียบด้วยชิ้นเนื้อเปรียบด้วยคบเพลิงหญ้าเปรียบด้วยหลุมฐานเพลิงเปรียบด้วยความฝันเปรียบด้วยของที่ยืมเขามาเปรียบด้วยผลไม้เปรียบด้วยเขียงสับเนื้อเปรียบด้วยหอกและเหลาเปรียบด้วยหัวงูพิษ เพราะกามทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นมีรสอร่อยน้อยมีทุกข์มากมีความคับแค้นใจมาก โทษเพราะกามนี้มีมากเกินประมาณดังนี้ ขอท่านผู้มีอายุจงยินดีในพรหมจรรย์ ผู้มีอายุอย่าแสดงความท้อแท้ต่อสิกขาบอกเลิกสิกขาหมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์เสียเลย ภิกษุนั้นอันเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันตักเตือนให้สติอย่างนี้ชี้ช่องให้มองเห็นแล้วกลับใจเสียอย่างนี้ ก็ตัดสินใจให้ความยินยอมว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจักอุตสาหะจักดำรงพรหมจรรย์ไว้ จักยินดีในพรหมจรรย์ท่านผู้มีอายุทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้าจักไม่แสดงความท้อแท้ต่อสิกขาไม่บอกเลิกสิกขาไม่หมุนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์ละ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนนักรบอาชีพผู้นั้นถือดาบและโล่สอดใส่ธนูและแล่งเข้าสู่สงครามอันประชิดแล้ว เขาอุตสาหะพยายามในการสู้รบนั้น พวกข้าศึกฟันแทงเขาผู้อุตสาหะพยายามอยู่นั้นจนมีบาดแผลเต็มตัว พวกเดียวกันนำเอาตัวเขาออกไปจากที่รบเพื่อนำไปส่งหมู่ญาติ พวกญาติช่วยกันพยาบาลแก้ไขเขา เขาถูกพวกญาติพยาบาลแก้ไขแล้วก็หายจากความเจ็บนั้นได้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีนักรบอาชีพที่รอดตายเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทที่สี่ มีอยู่ในหมู่ภิกษุหาได้ในหมู่ภิกษุแล ผู้นอกรีตเลยเถิด ภิกษุทั้งหลายภิกษุที่ทำตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำห้าอย่างย่อมทำให้สกุลทั้งหลายหมดความรักหมดความพอใจไม่เคารพและไม่ตั้งไว้ในภาวะที่ควร ห้าอย่างอะไรกันเล่าห้าอย่างคือ หนึ่ง วางท่าเป็นกันเองกับคนที่ยังไม่ถึงขนาดเป็นกันเอง สอง ทำตนเป็นเจ้ากี้เจ้าการในสิ่งที่ไม่ได้รับอำนาจมอบหมาย สาม คบคนฝ่ายปฏิปักษ์ สี่ ชอบพูดกระซิบที่หู ห้า ขอมากเกินไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ทำตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำห้าอย่างนี้ ย่อมทำให้สกุลทั้งหลายหมดความรัก หมดความพอใจ ไม่เคารพ และไม่ตั้งไว้ในภาวะที่ควรแล ผู้ชะล่าใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่าง ย่อมเป็นผู้ทำให้เกิดการรังเกียจ กินแหนงแคลงใจ แก่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันว่า คงจะเป็นภิกษุลามก ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้มีธรรมอันไม่กลับกำเริบ คือเป็นผู้สิ้นอาสวะแล้วก็ตาม เหตุห้าอย่างอะไรกันเล่า เหตุห้าอย่างคือ หนึ่ง ไปมาหาสู่สำนักหญิงแพทย์สยาหนึ่งเนือง สอง ไปมาหาสู่สำนักหญิงม่ายเนืองเนือง สาม ไปมาหาสู่สำนักสาวแก่เนืองเนือง สี่ ไปมาหาสู่สำนักคนถูกตอนแล้วเนืองเนือง ห้า ไปมาหาสู่สำนักภิกษุณีเนืองเนือง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างนี้แล ย่อมเป็นผู้ทำให้เกิดการรังเกียจ กินแหนงแคลงใจ แก่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันว่า คงจะเป็นภิกษุลามก ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้มีธรรมอันไม่กลับกำเริบ คือเป็นผู้สิ้นอาสวะแล้วก็ตาม ผู้ชอบเข้าบ้าน ภิกษุทั้งหลาย โทษห้าอย่างเหล่านี้เป็นโทษแห่งภิกษุผู้เข้าไปสู่สกุลเป็นปกติ ห้าอย่างอะไรเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง เธอย่อมจะต้องอาบัติเพราะเที่ยวไปไม่บอกลา สอง เธอย่อมจะต้องอาบัติเพราะนั่งร่วมกับผู้หญิงในที่ลับหู สาม เธอย่อมจะต้องอาบัติเพราะนั่งร่วมกับผู้หญิงในที่กำบัง สี่ เธอย่อมจะต้องอาบัติเพราะแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน ห้าถึงหก คำ ห้า เธอย่อมจะมากไปด้วยความคิดที่หนักไปในทางกาม ภิกษุทั้งหลาย โทษห้าอย่างเหล่านี้แล เป็นโทษแห่งภิกษุผู้เข้าไปสู่สกุลเป็นปกติ ผู้ชอบคลุกคลีกับชาวบ้าน ภิกษุทั้งหลาย โทษห้าอย่างเหล่านี้เป็นโทษแห่งภิกษุ ผู้เข้าไปสู่สกุลแล้วคลุกคลีอยู่ในสกุลจนเกินเวลาอันสมควร โทษห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง เธอย่อมได้เห็นมาตุคามเนืองๆ สอง เมื่อมีการเห็นความใกล้ชิดทางกายก็มีขึ้น สาม เมื่อมีความใกล้ชิดทางกาย ความสนิทสนมเป็นกันเองก็มีขึ้น สี่ เมื่อมีความสนิทสนมเป็นกันเองแล้ว โอกาสก็มีขึ้น ห้า เมื่อภิกษุมีจิตตกต่ำแล้ว เป็นอันหวังผลเหล่านี้ได้คือ เธอจะต้องทนประพฤติพรหมจรรย์ อันเต็มไปด้วยอาบัติที่เศร้าหมอง หรือมิฉะนั้นก็จะต้องบอกคืนสิกขาสึก หมุนกลับไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์เป็นแท้ ภิกษุทั้งหลาย โทษห้าอย่างเหล่านี้แล เป็นโทษแห่งภิกษุ ผู้เข้าไปสู่สกุลแล้วคลุกคลีอยู่ในสกุลจนเกินเวลาอันสมควร หมวดที่สองจบ